สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการไลฟ์สดเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวขวัญดาวตรีศูนย์พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ จิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 3 รุ่นที่ 1 ปี 2565 รหัส 3ข013 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไอรดายาท้วม นักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบูรณ์ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบูรณ์ จิตอาสา 904 ภาค 3 รุ่นที่ 1/2565 ชื่อเล่นชื่อไอค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาร่วมทำกิจกรรมกับพวกเราในวันช่วงเทศกาลหยุดปีใหม่นะคะ ซึ่งวันนี้พวกเราจะไปบำเพ็ญประโยชน์เนื่อ
ใช่ค่ะ
ช่วยเหลือประชาชน
ค่ะ
ในกิจกรรมนะคะ คือ รณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนน ซึ่งเราจะพากันไปทำบำเพ็ญประโยชน์เนาะพี่ไอจะไป
ค่ะ ใช่ ไปให้กำลังใจด้วย
กำลังใจแล้วก็ไปมอบของตามด่านก็จะมีด่านหลักด่านรองซึ่ง
ค่ะ ใช่ ด่านชุมชนด้วย
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปร่วมบำเพ็ญประโยชน์กับเราไปการ
อือฮึ
ให้แจกน้ำนะคะ แล้วก็ไปให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ประจำด่านต่างๆของจังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้จังหวัดเพชรบูรณ์ก็ค่อนข้างที่จะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนนะคะ
อือฮึ
เดินทางเข้ามาจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นจำนวนมาก
ใช่
ก็เมื่อวานนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวจากเมียนมานะมาประมาณ
อื ม
หลายหมื่นคนใช่ค่ะประมาณ
ที่วัดผาซ่อนแก้วนะคะ
10,000 กว่าคนก็ทำให้การจราจรในจังหวัดเพชรบูรณ์ค่อนข้างที่จะติดขัดนะคะ
ค่ะ ใช่ ทั้งที่ทับเบิกเขาค้อด้วยค่ะ
เขาค้อนะคะใช่ค่ะ แล้วก็ในอำเภอเมืองก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเขาจะต้องเดินทางกลับเข้ากรุงเทพ
อือฮึค่ะ
เราก็จะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศ แล้วก็มอบน้ำดื่มให้กับผู้ที่ทำงาน แล้วก็เจ้าหน้าที่ตามจุดต่างๆ ที่อยู่ด่านต่างๆ แล้วก็จะพาท่านผู้ชมมา ดูว่าวันที่ประชาชนเดินทางกลับอะค่ะ เจ้าหน้าที่ประจำด่านแล้วก็ตำรวจ แล้วก็
ใช่ทำงานอย่างเข้มแข็ง
ฝ่ายจราจรเขาจะทำงานอย่างไรบ้าง
ค่ะ
แล้วก็มีมาตรการที่จะป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไป
ค่ะ
ชมกันดีกว่าค่ะเชิญ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับท่านนายอำเภอเมือง ท่านประกรณ์ตั้งใจตรง รักษาราชการแทนปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้เราก็พาท่านนะคะ มาอยู่ตรงจุดตรวจนะคะ จุดตรวจหลักซึ่งจะมีประชาชนแล้วก็ผู้มาใช้รถใช้ถนนนะคะ บริเวณนี้เป็นจำนวนมาก บริเวณที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือจุดตรวจของปากน้ำนะคะ ก็อยากจะสอบถามท่านประกรณ์นะคะว่า ในช่วงเทศกาลปีใหม่ทางอำเภอเมืองของเราได้มีการลงพื้นที่แล้วก็ตั้งจุดตรวจในการให้บริการประชาชนเพื่อป้องกันการลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ปีพุทธศักราช 2567 นี้อย่างไรบ้างคะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีปีใหม่ 2567 นะครับ
ค่ะ
คือพี่น้องประชาชนก็เดินทางกลับบ้านนะครับ เพื่อมาเยี่ยมครอบครัว แล้วก็ เอาความสุขกลับไปแต่บางครั้ง
ค่ะ
การเกิดอุบัติเหตุก็อาจจะทำให้ตัวเขาเองหรือครอบครัวได้พบกับความเสียใจ โดยเฉพาะในเรื่องของการขับขี่ที่ไม่เคารพกฎจราจรและก็ดื่มสุรานะครับ ดังนั้นทาง ทุกภาคส่วนตั้งแต่กระทรวงมหาดไทยเลยกระทรวงสาธารณสุขทุกกระทรวงเลยนะครับ ท่านรัฐมนตรีท่านปลัดกระทรวง ท่านอธิบดีผู้ว่านะครับ ก็ได้สั่งการให้ระดมทุกภาคส่วน ร่วมกันทั้งพลเรือนตำรวจทหารนะครับ ฝ่ายปกครองท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทาง ชลบทางอสม
ใช่ค่ะ
ได้บูรณาการร่วมกัน
ค่ะ
ตั้ง จุดตรวจหลัก จุดตรวจรอง
ค่ะ
จุดบริการและก็ด่านชุมชนเพื่อ
ค่ะ
ให้บริการ นักท่องเที่ยว และเพื่อดูแลประชาชนในการขับขี่ให้ปลอดภัย
ค่ะ
เพื่อที่ กลับมาบ้านครอบครัวจะได้ดีใจขณะเดียวกันกลับไปทำงานก็ ถึงที่ทำงานโดยสวัสดิภาพ โดยทางราชการนะครับ ทางท่านผู้ว่าก็ได้สั่งการให้ตั้งจุดตรวจหลัก จุดตรวจรอง จุดบริการและด่านชุมชน จุดตรวจหลักก็คือที่แห่งนี้นะครับ และที่หน้าไร่ยาสูบมีอยู่ 4 จุดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีจุดตรวจรอง มีจุดให้บริการก็คือเวลานักท่องเที่ยวมานะครับรถเสีย
ค่ะ
ก็สามารถแนะนำได้นะครับ หรือมีเหตุอะไรก็สามารถที่จะให้บริการนักท่องเที่ยวได้ แล้วก็ด่านชุมชนก็คือทางชุมชนได้ร่วมใจกันตั้งด่านขึ้นมาเพื่อประโยชน์ของประชาชนนะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่อำเภอเมืองและก็ทุกอำเภอนะครับ มีจิตอาสามาอยู่ในด่านด้วย นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางจิตอาสาด้วยที่ได้มาร่วมกับทุกภาคส่วน ได้แสดงถึงให้ประชาชนได้รู้ว่านะครับ ขนาดเรายังอาสาออกมาดูแลพวกเขานะครับ แล้วก็ประชาชนก็จะได้ตระหนักถึงการขับขี่ปลอดภัยครับ
ค่ะ ค่ะนับเป็นนโยบายที่ดีของทางจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ใส่ใจดูแลประชาชนแล้วก็นอกจากนี้ท่านยังมีจุดที่ต่างอำเภอต้องทำอย่างนี้ไหมคะ
ครับ ทุกอำเภอก็จะทำเหมือนกันครับ ก็คือก็จะมีจุดตรวจหลัก
ค่ะ
จุดตรวจรอง จุดบริการ และก็ด่านชุมชนนะครับ เพื่อ ดูแล
ค่ะ
ทางประชาชนและนักท่องเที่ยวให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ในส่วนของอำเภอเมืองเนี่ยจุดตรวจหลักก็มีอยู่4แห่งจุดตรวจรอง จุด บริการประชาชนแล้วก็ด่านชุมชนก็มีประมาณ20แห่งนะครับ
เยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากครับ
โดยเฉพาะด่านชุมชนป้องกันสกัด
ครับ
คนเมาไม่ให้ออกจากชุมชนก็เป็นการช่วยกันลดอุบัติเหตุแล้วก็คนในชุมชนก็ดูแลคนในชุมชนด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ คือนอกจากเราจะบังคับใช้กฎหมายโดยมีทางตำรวจฝ่ายปกครองแล้วนะครับ
กฎหมายแล้ว ค่ะ ค่ะ
ทางชุมชนก็ช่วยกันดูแลถ้าเกิด
ค่ะ
ญาติพี่น้องหรือบุตรหลานตัวเองเมาก็ให้
ค่ะ ดูแล
ไม่ออกไปไหนอยู่ที่บ้านหรือด่านชุมชนเวลาเห็นคนพบคนเห็นคนเมาขับรถก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้หยุดตรงนี้ให้พักนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ห้ามกัก หน่วงเหนี่ยวกักขังแต่ขอความร่วมมือให้มาพักตรงนี้ไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเองครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็น่าโชคดีจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ยังไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ
ค่ะ
ก็มีอุบัติเหตุ ประมาณ2วันเนี่ย7ครั้ง
ค่ะ
มีผู้บาดเจ็บแต่ก็ยังไม่มีผู้เสียชีวิตทั้งนี้ก็เพราะว่าทุกภาคส่วนร่วมกันโดยเฉพาะจิตอาสาด้วยคุณหมอเองทางตำรวจทางฝ่ายปกครองก็
ค่ะ
วันหยุดก็ไม่ได้หยุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ บอกทุกท่านแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการทำบุญนะครับไม่จำเป็นต้องเข้าวัดเราทำบุญเพื่อสังคมเพื่อบ้านของเราตำบลของเราอำเภอของเราจังหวัดของเราก็ได้บุญเหมือนกับไป
ค่ะ ค่ะ
ทอดกฐินเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ท่านประกรณ์ตั้งใจตรงไปอย่างสูงนะคะที่วันนี้ท่านมาออกบริการแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็มีของเยี่ยมนะคะมาฝากเจ้าหน้าที่พร้อมกับให้พรปีใหม่กับเจ้าหน้าที่ไปแล้วนะคะ
ครับก็ขอขอบพระคุณจิตอาสามากนะครับที่อาสาทำงานด้วยใจนะครับโดยไม่ต้องมีใครบังคับนะครับ
ที่ทำการกำนัน
ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ด่านรองนะคะซึ่งเป็นด่านชุมชนอยู่ที่ว่าการ
กำนัน
กำนันนะคะตำบลนาป่าหมู่ที่ 9อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ ครับ
เมื่อกี้นี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะท่านนายอำเภอระหว่างที่ท่านนายอำเภอมาให้บริการดูแลจุดตรวจ
อ๋อ
ของชุมชนนี้
พอดีพี่เขารถเสียอยู่
ค่ะ
แล้วก็จูงผ่านด่านไปนะครับทางท่านกำนันก็บริการก็คือให้มานั่งพักตรงนี้ดื่มน้ำจะทานข้าวก็ได้แล้วท่านกำนันก็เรียกช่างมาให้นะครับเพราะว่าพี่เขาดูเหมือนจะหมดแรงแล้วนะครับก็เลยให้ช่างมาพอช่างมาเสร็จปุ๊บก็ขี่รถกลับบ้านก็ต้องขอขอบคุณท่านกำนันและทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอดีจิตอาสามาพอดีนะครับ
เป็นพอดี
กำนันก็ท่านกับ ผู้ใหญ่บ้านและทุกภาคส่วนของนาป่าเข้มแข็งนะแล้วก็ทำความดีปิดทองหลังพระมานานวันนี้พอดีมาจิตอาสาได้เจอพอดี
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อันนี้กำนันก็จะ
นำช่าง นำช่างมาซ่อมที่ทำการกำนันนะครับ แล้วก็ให้ ผู้ที่รถเสียนะจุดพัก ที่ทำการกำนันและที่ด่านรองนะฮะแล้วก็ดื่มน้ำดื่มข้าว
พอดีช่วงนี้ตอนเที่ยงพอดีก็ทานข้าวที่นี่พอดี
พักผ่อน ครับทานข้าว
ยังไม่ได้ทานข้าวใช่ไหมคะคุณลุง
ทานข้าวเช้ามาแล้วครับ
ทานมันแล้ว
อย่างนั้นก็ทานน้ำ
แต่ข้าวเที่ยง
ค่ะเข็นรถมานานหรือยังคะเนี่ย
ก็ตรงบ้านศพเนี่ยครับ
ค่ะ
ถึง 500เมตรไหม
ก็มาถึง ดูเหงื่อออก
ประมาณ500เมตร
ค่ะ
ประมาณ500 เมตร
โอเค
กำลังใจดีนะ
โอเค <laughs> เดี๋ยวมอบของ
ช่วงนี้ก็อยู่ที่ต้องเทศกาลปีใหม่ซึ่งก็จะต้องมีการตั้งจุดตรวจหลักแล้วก็จุดตรวจรองตรงนี้ก็จะเป็นจุดตรวจหลักของอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ก็คือแยกไร่ยาสูบซึ่งอยู่ตำบลเสบียงนะคะก็จะมีการบูรณาการทุกภาคส่วนที่มาให้บริการประชาชนไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารแล้วก็หน่วยพยาบาลแล้วก็ทางโรงพยาบาลค่ายพ่อขุนผาเมืองก็ส่งทหารออกมาอยู่ด้วยเพื่อให้บริการประชาชนแล้วก็รองรับในช่วงเทศกาลปีใหม่ซึ่งอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด่านประจำด่านต่างๆนะคะค่ะ
ครับผม ตอนนี้ก็ทาง
ค่ะ
ผมก็ขอขอบคุณ ในนามของ วัดอักอยู่ตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผม
โอเคครับ
รับ นี่ไหนก็ได้ที่น้องเริ่มน้องที่อยู่ครับ
โอเค โอเคครับ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราจิตอาสา 904 ก็มาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในเทศกาลปีใหม่ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2567 ในเวลานี้นะคะก็เราอยู่ที่แยกของ ตำบลบ้านโตกนะคะอยู่หน้าอบต.บ้านโตกซึ่งจะเป็น ขาล่องที่ประชาชนกำลังเดินทางจากจังหวัดเพชรบูรณ์มุ่งสู่กรุงเทพมหานครและวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านรองผู้กำกับ ฝ่ายจราจรสผอ.เมืองเพชรบูรณ์ท่านกรเอกคำวิเศษนะคะก็อยากจะสอบถามนะคะว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ท่านได้มีมาตรการดำเนินการในด้านรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างคะ
ครับ สวัสดีครับจากผมพันตำรวจโทกรเอกคำวิเศษนะครับรองผู้กำกับการจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบูรณ์ได้มายืนอยู่บริเวณจุดบริการแยกบ้านโตกซึ่งเป็นบายพาสซึ่งเป็นถนนเส้นทางจากบายพาสจาก บ้าน ของท่าพล มาที่ แยกตุ้ยยามบ้านไร่มาถึงแยกบ้านโตก ในบริเวณนี้จะมีรถขาล่องเป็นจำนวนมากซึ่งได้เห็นได้จาก
ค่ะ
บริเวณแยกนี้ ที่จะมุ่งหน้าไปสู่กรุงเทพซึ่งในขณะวันที่ 29 รถขาขึ้นมีจำนวนมาก ได้มา เที่ยวในจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งภูทับเบิกเขาค้อและสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายที่ อันขึ้นชื่อในจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วขณะนี้อาจจะเป็นห่วงเวลาการเดินทางกลับไปสู่ภูมิลำเนา กรุงเทพหรือทางเขตสายใต้นะครับ มาตรการการ อำนวยความสะดวกด้านการจราจรจะให้ทางเจ้าหน้าที่ที่ขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่จิตอาสา 904 มาบินโดรนเพื่อทราบขนาดและปริมาณรถที่จะ มุ่งสู่กรุงเทพ และก็จะ ถ้ามีการ รถติดสะสมก็จะกดไฟเพื่อระบาย เพื่อให้รถไปมุ่งที่มุ่งสู่ กรุงเทพได้มีความรวดเร็วกว่าเดิม
เรียนสอบถามท่านรองนะคะ ช่วง 7 วันอันตรายที่ผ่านมาสถานการณ์หรือว่าสถิติของจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ ช่วง 7 วันอันตรายที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 29 จนถึงปัจจุบันนี้วันที่ 1 เนี่ย อุบัติเหตุก็จะมีเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไม่มีบาดเจ็บสาหัสแต่หรือตายแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในจำนวนปริมาณรถเนี่ยเราก็จะ อยู่ดูแลจนกว่าประชาชนจะเบาบาง รถขาล่องทั้งหมดครับผม
ค่ะเยี่ยมเลย
ค่ะ วันนี้พวกเรา จิตอาสา 904 ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านรองผู้กำกับการจราจรท่านกรเอกคำวิเศษเป็นอย่างสูงนะคะ
ครับ
ที่ให้มา
ผม ครับผม
อำนวยความสะดวกกับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ในวันนี้นะคะขอขอบพระคุณท่านมากค่ะ
ครับผมครับผม ครับผม ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการของเราแล้วก็หลังจากที่เราพาท่านผู้ชมนะคะไปมอบของแล้วก็ให้กำลังใจดูการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แล้วก็ขอ่งตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองต่างๆไม่ว่าจะเป็นท่านนายอำเภอเมืองเพชร่บูรณ์ที่ลงออกตรวจติดตามแล้วก็เยี่ยมด่านต่างๆกับพวกเราแล้ว
ค่ะ ใช ค่ะ ใช ค่ะ ใช่ ทุกฝ่ายช่วยกันค่ะ
ใช่กันค่ะก็จะเห็นความร่วมมือของ
อือฮึ
ประชาชนไม่ว่าจะเป็นประชาชนจิตอาสาแล้วก็จิตอาสา 904 ที่มาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลวันปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช
ค่ะ
2567 ในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ผลลัพธ์ของจังหวัดเราณตอนนี้ทราบว่ายังไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บรุนแรงหรือว่าเสียชีวิตเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็เป็นการลดบาดเจ็บลดการเสียชีวิตแล้วก็ทำให้ประชาชนของจังหวัดเพชรบูรณ์และนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาได้รับความปลอดภัย
ใช่ สมกับวิสัยทัศน์ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะดินแดนแห่ง
มั่นใจ ความสุขของคนอยู่และผู้มาเยือนค่ะ
ของคนอยู่และผู้มาเยือนค่ะ
ค่ะก็ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราจิตอาสา ได้ทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน แล้วก็ Facebook YouTube Instagram TikTok นะคะ
มีสายด่วนนะลูก
แล้วก็ถ้าเกิดท่านใดมีเรื่องร้องเรียนอยากจะให้จิตอาสาไปช่วยเหลือ ท่านสามารถโทรได้ที่เบอร์โทร 1510 ค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่รับสายด่วนตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ อย่าลืมนะคะก่อนจะจากไปในวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ